ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้บริหารจัดการป่าอย่างมีส่วนร่วม ตามแนวทางป่าชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง พบมีป่าชุมชนได้รับการส่งเสริมให้จัดตั้งตามพระราชบัญญัติป่าชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แห่ง รวมเนื้อที่ประมาณ หกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ที่ผ่านมากรมป่าไม้เน้นส่งเสริมให้ชุมชนที่อยู่อาศัยรอบเขตป่า และชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง เข้ามาช่วยเหลือดูแลจัดการทรัพยากรป่าไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืน ภายใต้ข้อกฎหมายและระเบียบที่กำหนด โดยน้อมนำพระราชดำริและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสำคัญต่อป่าไม้และการมีส่วนร่วมของประชาชน ดูแลรักษาป่า ส่งผลให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันปลูกและฟื้นฟูป่า โดยเฉพาะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ดูแลรักษาป่าในรูปแบบของป่าชุมชน ปัจจุบันได้บริหารจัดการป่าชุมชนควบคู่กับการผลักดันแนวนโยบายเรื่องป่าเศรษฐกิจ ส่งผลให้การปลูกต้นไม้ของไทยมีศักยภาพมากขึ้น มีปริมาณป่าเพิ่มมากขึ้น และเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ละชุมชนอย่างยั่งยืน ที่สำคัญประชาชนทุกคนที่เป็นเจ้าของป่าชุมชน ต้องมีความรักและหวงแหนปกป้องต้นไม้ทุกต้นที่ร่วมกันดูแล แล้วการที่จะทำให้ป่าชุมชนมีความอุดมสมบูรณ์ได้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากเครือข่ายป่าชุมชนทั่วประเทศ ที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อร่วมกันดูแลรักษาป่าชุมชนทุกแห่ง นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เล่าว่าภาพรวมประเทศไทยได้ตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะต้องจัดตั้งป่าชุมชนให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง และชุมชนที่มีส่วนร่วม หนึ่งหมื่นแปดพัน หมู่บ้าน รวมเนื้อที่ สิบ ล้านไร่ เพื่อให้ประเทศมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมรองรับโมเดลเศรษฐกิจสีเขียว และตลาดการค้าคาร์บอนเครดิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ที่มีไทยเป็นศูนย์กลางการเงินการลงทุนด้านสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคอาเซียน
หลังจากพยายามผลักดันแนวคิดเรื่องคาร์บอนเครดิตขึ้นมาทำให้พี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ป่าชุมชนนั้นมีความตระหนักแล้วก็เข้าใจถึงการที่ป่าชุมชนจะเป็นแหล่งของเศรษฐกิจชุมชนทั้งเรื่องของป่าการขายคาร์บอนเครดิตได้ดังนั้นการพัฒนาเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับรากหญ้านั้นหัวใจสำคัญคือการดูแลรักษาป่าชุมชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของอากาศทั่วโลกสร้างความเข้าใจในการอนุรักษ์ให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่
การบริหารจัดการพื้นที่ป่าในปัจจุบัน นอกจากเปิดโอกาสให้ประชาชนมีที่ดินทำกิน มีที่อยู่อาศัย และเป็นกำแพงปกป้องผืนป่าแล้ว รัฐบาลยังเดินหน้าสนับสนุนสร้างรายได้เสริมเพิ่มให้กับชุมชน จากโครงการคาร์บอนเครดิต ซึ่งเป็นตลาดการค้าด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ที่มีการเติบโตอย่างมากในการขายคาร์บอนเครดิต ทั้งในพื้นที่ป่าทั่วประเทศ ชุมชน และเขตเมืองขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน